แต่เขาคงจะต้องวางภาษาได้อะจริงๆเพราะเพลงนี้คือเป็นกบบทัศน์ศาเนี่ยมันอย่างน้องมีน้องลายเดียวกันลายโถงนี้ไม่เว้าก็แล้วคือมันต้องมีอะ

ลดล้อรลดอีกสักนิดหนึ่งลดอีกสักนิดลดอีกสักนิดหนึ่งเกิดอาการปวดคอมตรงคอแล้อนดอีกสักครึ่งนึงเสียงนึงเหรอฮะ ยังยังลำบากอยู่ปะยังลำบากอยู่ปะเอาวนฮุ้นกันสองรอบลองร้องฮุกติดกันสองรอบแล้วลองโยกเบา ไหว,วจจไหมไหวไหมเผื่อว่าเดี๋ยวครูเขาต้องภาษาอีกถ้าเกิดอ๋อนี่คือจะลดลงอีกใช่ไหมถ้าลองลดอีกออลองลองดูก็ได้ลองดูเฉย เช็คเฉพาะเวิร์สคุกอ่ะไม่รู้สึกอะไรต่ำใช่ไหมเวิร์สมันต่ำงั้นจบเอาเป็นสองก็ดีแล้วเออเป็นสองก็ดีแล้วเนาะอันนี้เขาชอบอีกแล้วเสียงสูงอ่ะตอนนี้เออลบแค่เสียงเดียวลบสองพอทีนี้เราครัวคงไปดีไซน์ให้กลูกต้องประสานอยู่แล้วมาสามคนขนาดนี้ละร้องเสียงเดียวกันเฟืองไมแเนก็เฟืองไม้เนิดเดียวเองถ้าเกิดเขาประสานนิดเดียวอ่ะเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวกูนนอขอเช็คนันคนเดียวก่อนน,นอสองคนนี้โอเคล้วพักก่อนกัน